สงครามส่งด่วน คือหนึ่งในซีรีส์ฮิตที่ผู้คนกำลังพูดถึงมากที่สุดในขณะนี้ จะมีนวัตกรรมอะไรซ่อนอยู่ในระบบการขนส่งแบบ Delivery เรื่องราวของยูนิคอร์นนี้จะเป็นยังไง ติดตามได้ที่ NIA InnoTrend EP นี้ค่ะ สงครามส่งด่วนและยูนิคอร์นตัวแรกของไทย เชื่อว่าหลายคนที่ถ่ายฟีด Facebook TikTok IG คงเคยเห็นตัวอย่าง หรือได้ดูซีรีส์เรื่อง สงครามส่งด่วนจาก Netflix ที่กำลังเป็นกระแส และสร้างแรงบันดาลใจให้สตาร์ทอัพมุ่งสู่เป้าหมายการเป็นยูนิคอร์นกันมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้มีแรงบันดาลใจจากการเติบโตของธุรกิจขนส่ง Flash Express ยูนิคอร์นรายแรกของไทย ที่ก่อตั้งโดยคุณคมสันลี จากเด็กดอยสู่ผู้ประกอบการระดับพันล้าน Flash Express ได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งยูนิคอร์นรายแรกของประเทศไทย หลังปิดดีลระดมทุนรอบซีรีส์ D บวกและ E มูลค่ากว่า 150 ล้านดอลลาร์ หรือราว 4,700 ล้านบาท ส่งผลให้มูลค่ารวมกิจการพุ่งทะลุ 1,000 ล้านดอลลาร์ หรือ 30,000 ล้านบาทค่ะ ยูนิคอร์นในวงการสตาร์ทอัพคือคำที่ใช้เรียกบริษัทสตาร์ทอัพที่มีมูลค่ากิจการเกิน 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยส่วนใหญ่เป็นบริษัทเอกชนที่ยังไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งจุดกำเนิดของคำว่ายูนิคอร์นคำนี้ถูกใช้ครั้งแรกในปี 2013 โดยนักลงทุนที่ชื่อไอลินลี เพื่ออธิบายบริษัทที่มีลักษณะการเติบโตสูง และมีมูลค่าหายากแบบยูนิคอร์นในเทพนิยาย เพราะในเวลานั้นบริษัทที่มีมูลค่าสูงระดับนี้ยังมีไม่มาก ยูนิคอร์นเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตอย่างรวดเร็ว บริษัทเหล่านี้มักเกิดจากไอเดียใหม่ๆ ที่สามารถขยายตัวได้ในระดับโลกภายในระยะเวลาไม่กี่ปี และดึงดูดนักลงทุนจำนวนมาก และนี่คือนิยามความหมายและที่มาของคำว่ายูนิคอร์นในภาคธุรกิจค่ะ ซึ่งตัวอย่างของยูนิคอร์นที่หลายคนรู้จักในต่างประเทศ เช่น Airbnb Uber Grab เป็นต้นค่ะ Startup Trends สำหรับเทรนด์การเติบโตของสตาร์ทอัพในปี 2025 มี 3 กลุ่มเทคโนโลยีที่สตาร์ทอัพมีโอกาส และศักยภาพในการเติบโตสูงทั้งในไทยและต่างประเทศ นั่นก็คือ 1. เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI 2. เทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืน Green Tech เทคโนโลยีสะอาด Clean Tech และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate Tech 3. เทคโนโลยีทางการเงิน FinTech เรามาเริ่มกันที่เทรนด์แรกกันเลยค่ะ 1. เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ซึ่งกำลังปฏิวัติวงการธุรกิจอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างสรรค์ได้ Generative AI เนื่องจากสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในหลากหลายอุตสาหกรรม ทำให้เกิดการสร้างสรรค์นวัตกรรมได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเข้ามาของระบบ Agent AI AI Agentic Systems ที่สามารถคิด วิเคราะห์ และตัดสินใจได้เอง สามารถจัดการงานที่ซับซ้อน แก้ไขปัญหาที่ต้องใช้ข้อมูลหลายมิติได้ค่ะ ทั้งนี้พบว่ากลุ่มผู้บริหารองค์กรและนักลงทุนมากกว่า 70% ให้ความมั่นใจว่าระบบ AI Agents จะเป็นเทคโนโลยีสำคัญในองค์กร ทั้งเชิงการคิด การผลิต การแก้ปัญหา งานบริการเร็วต่อทุกความต้องการของตลาด และช่วยลดการใช้ทรัพยากรได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ 2. เทคโนโลยีเพื่อความยั่งยืน Green Tech เทคโนโลยีสะอาด Clean Tech และ Climate Tech เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมทวีความรุนแรงขึ้น หลายองค์กรให้ความสำคัญกับแนวคิด ESG มากขึ้น รวมถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ และบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และมีความรับผิดชอบต่อสังคมมากยิ่งขึ้น ทำให้ตลาดเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อมทั่วโลก มีแนวโน้มการเติบโตอย่างก้าวกระโดด และมีการคาดการณ์ว่าตลาดเทคโนโลยีกลุ่มนี้จะเติบโตเฉลี่ยปีละเกือบ 25% ตลอดระยะเวลา 10 ปีข้างหน้า ด้วยโซลูชันใหม่ที่ตอบโจทย์ปัญหาสิ่งแวดล้อมหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพลังงานสะอาด การจัดการขยะ หรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้น สตาร์ทอัพที่จะประสบความสำเร็จได้ จึงควรสร้างโมเดลธุรกิจที่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสังคมควบคู่กับการทำธุรกิจค่ะ 3. เทคโนโลยีทางการเงิน หรือ FinTech ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ธุรกิจ FinTech ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเป็นผู้นำในการดึงดูดการลงทุน และมีอัตราการระดมทุนในรอบซีดสูงสุดถึง 26% ซึ่งสูงที่สุดในปี 2567 ตามมาด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนที่ 20% ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพและความน่าสนใจของเทคโนโลยีดังกล่าว ทั้งนี้สิ่งหนึ่งที่สำคัญในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วคือ สตาร์ทอัพต้องมีความยืดหยุ่นตามสถานการณ์ ต้องสร้างระบบที่ปรับเปลี่ยนได้รวดเร็ว เสมือนการสร้างฐานรากที่แข็งแกร่งให้กับธุรกิจ ทำให้สตาร์ทอัพสามารถเติบโตและขยายธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องค่ะ และแน่นอน ภายใต้บทบาทผู้กำหนดทิศทางนวัตกรรม NIA ยังคงมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมและสนับสนุนสตาร์ทอัพให้สามารถเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด ผ่านกลไกและเครือข่ายที่มีอยู่ โดยเฉพาะในกลุ่ม Impact Tech ซึ่งสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ รวมถึงการสร้างภาพลักษณ์และการยอมรับประเทศไทยในฐานะชาตินวัตกรรม ผ่านกลไกการสนับสนุน Groom Grant Growth Global สำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่กำลังมองหาโอกาสขยายตลาด หาแหล่งทุนสำหรับการพัฒนานวัตกรรม มาเจอกันได้ที่งาน Startup Thailand X Innovation Thailand Expo หรือ SITE 2025 มหกรรมนวัตกรรมและเครือข่ายสตาร์ทอัพไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ณ สยามพารากอนฮอลล์ ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน ลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้แล้วที่ site.nia.or.th แล้วพบกันนะคะ ติดตามรายการ InnoTrend Next Step ประเทศไทย ผ่านเทรนด์นวัตกรรมได้ทางช่องทาง YouTube NIA Channel และทุกช่องทางของ NIA ค่ะ